โอ้ สวัสดีครับแล้วกับผมไม่คือเกมแคสเตอร์วันนี้ผมก็อยู่กับเกม ยิงปืน ZOMBIES นะ อันนี้ผมก็ ไม่รู้นะ นี่นี่นี่นะ โอเค มาเลยนะว่าผมจะเล่นปืน แต่เมื่อกี้ผมก็ได้เล่นแพ้ไปแล้ว เพราะผมเจอกับ ZOMBIES บอสเลย มันยากเกินไปนะ เริ่มเรียนจากลำดับบอสเลย ที่บอสเลย หนึ่งสองสามสี่เลยนะ ไปเลยเลย ผู้เล่นเข้าหนึ่งคน โอเคหมดทุกคนแล้วนะเขาเล่น เฮ้ย เออ เออ โอ้ยตายโคตรยาก เยี่ยตายไปซะ เอ้ยตาย ชนะสบใสใสเพราะตัวนี้ผมค่าสบายสบาย มาอะไรกันด่านสอง โอเค บอสตัวที่สองอะ เข้าครบมาอย่างเร็วนะ แต่ว่าถ้าใครกากาคือผมแพ้แน่นอน โอ้ย โอ้ บอสตัวตายเลย เอ้ยถ้าไม่ตายเลยเป็นไง โอ้ย หน่อยเลย เย้ตายไปซะ มา โอ้ยผมก็ดับหนึ่งอยู่ดี มา ต่อฮะ เอาชนะสองด่านรวดเลยนะฮะ โบสตัวที่สามมาเลยต้องจะโหย โอ้โห ทีมเรากากมากเลยนะครับ เฮ้ยออกมาแล้ว โอ้ย โหด่านนี้ยากจริงฮะด่านนี้ยากจริง เฮ้ย โอ้มาลุมเข้ามามาเลย เร็วเร็วเร็วตายแล้วเร็ว เออตาย โอ้โหยากจริงครับด่านนี้ ผมสู้ไม่ได้เลย เกมนี้แบบ โอ้ยมันรอบ้าเลย ว่าแล้วต้องตายร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองผมเอาจริงบ้างครับ ได้ไร เย้ โอเคครับ ให้ไปดีครับ ไปครับ เย้ไปได้แล้ว อันนี้เสียเวลาล้างแค้นแน่ เออเออเกือบตายเกือบตายครับเกือบตาย โอ้ยเกือบตายครับ เออตาย มันยากจังครับ งั้นมาเลยมาเปลี่ยนเล่นเกมโปเกมอนแทนครับยากจริงๆครับเกมนี้ มาครับมาเล่นเกมโปเกมอนกันก่อนแป๊บเดียวนะโอเค ครับ ตอนนี้พี่ผมกำลังพี่และพี่เน็ตอยู่นะฮะ พี่เน็ตก็เป็นพี่ผมเองแหละ ครับ พี่เน็ตเขาก็ เก่งมากเลยเออเล่นทุกวันเลย เขามีเพื่อนชื่อว่าเจสันด้วยครับ เป็นพี่ผมเองนี่แหละไม่มีพี่เขา โอเค ตอนนี้ผมได้หนึ่งสิบร้อยพันหมื่นแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่เขาให้มาอยู่ผมรับรางวัลเขาจะได้อะไร รางวัลที่หนึ่งชีเปเตอร์ที ขอละ โอเคมาครับ ตอนนี้ผมเคยสู้แล้วผมแพ้ แล้วครั้งนี้ผมจะไปสู้มันจะดูผมไม่ค่อยเลย แล้วจริงครับ พลังไฟนี้ ไปมา พลังไฟ ตายเป็นซาเนี่ยชนะอย่างง่ายดายครับ กับกอรอบอกกับนะไม่ห่างกันด้วยเจียวโน่ฟันหางดูครับ ไปเลยครับ เออสโลโมชั่น เฮ้ยผมได้ช็อตดีๆแล้ว ขอตายก่อน มืดแน่ถ่ายแล้วครับ ช็อตดีๆ ช็อตหน้าถ่ายครับ ผมต้องย้ายกล้องมาอยู่ตรงนี้นะคือ มีแจกอะไรบ้าง นี่ มาครับ โอเค มาครับ เฮ้ยเก็บของก่อนแป๊บเฮ้ยจะเพชร ครับ ขอพอก่อน ไม่นี่นะที่นี้ ครับไม่มีอะไร บางครั้งเกมไม่มีมีหลอกด้วยนะ อ้าวค้าง ว่าตอนนั้นนะ ผมกูสาชนะแล้วมันยังสามารถฟื้นคืนชีพได้อีกนะโกงสุดเลยเกมนี้ครับ ถ้าใครโหลดมารับรองว่าบางวันอย่าอย่าเล่นนะ เพราะว่าบางวันมันอาจจะค้างนะ เพราะมันปัญหาคนดูครับ เทียโน่เป็นไงวะเทียโน่เทียโน่ ไอ้ฟันหางไอ้ฟันหาง ไอ้ฟันนายเป็นยังมาก เออก็ยังชั่วนะ เออกลัว กลัวยังชั่วนะ กลัวยังชั่ว กลัวยังชั่วเนี่ยนะ นี่ครับผมก็เออ น่าจะประมาณนี้โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ อันนี้ก็เป็น part หนึ่งนะ ไอ้นี่เป็น part ที่สามเลยนะ แต่ว่าเกมที่ผมเล่น ZOMBIES เมื่อกี้เป็น part หนึ่งนะโอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย